ต่อไปเรามาดูข้อกำหนดเรื่องรายได้ของสปอนเซอร์นะคะ เดิมทีรายได้ขั้นต่ำตอนที่หม่อมมาที่เขากำหนดก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ปอนด์ต่อปีค่ะ สำหรับตอนนั้นเราก็ว่าเยอะแล้วนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ต่อปีนะคะ ซึ่งเป็นรายได้ก่อนหักภาษีค่ะ แต่อีกทางเลือกหนึ่งก็คือใช้เงินออมแทนค่ะ ต้องมีเงินเก็บอย่างน้อย หกหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ แล้วก็ถือครองเป็นเวลา หก เดือนนะคะ ถึงจะสามารถใช้เป็นหลักฐานแทนรายได้ได้นั่นเองค่ะ ในมุมหม่อมกับสามีพบกันที่เมืองไทย
ค่ะ
แล้วก็ทำงานที่บริษัทเดียวกันค่ะ แต่สุดท้ายสามีตัดสินใจกลับอังกฤษเพื่อหางานก่อน หลังจากนั้นเขาก็ต้องทำงานให้ได้อย่างน้อย หก เดือนนะคะ แล้วก็มีเอกสารรับรองรายได้ที่เพียงพอก่อนที่หม่อมจะสามารถยื่นขอวีซ่าคู่สมรสมาอาศัยอยู่ที่ประเทศอังกฤษได้ค่ะ ตอนที่เราตัดสินใจว่าจะย้ายมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ หม่อมก็ขอวีซ่าท่องเที่ยวมาก่อนค่ะ แล้วก็ต้องกลับไปอยู่ไทยถึง หก เดือนก่อนที่จะกลับมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต้องอดทนแล้วก็รอคอยกันอย่างยาวนานมากเลยค่ะทุกคน
ค่ะขอ
สามีรู้สึกว่าเขาอยากจะเปลี่ยนงานค่ะ เพราะว่างานที่ทำอยู่อาจไม่มั่นคงในระยะยาว และการหางานใหม่ที่ตรงตามความสามารถของเขาในเมืองไทยก็ไม่ได้ง่ายนะคะ สำหรับหม่อมการมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอังกฤษก็ถือว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งค่ะ ที่อยากจะลองทำ พวกเราก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษค่ะ ช่วงที่เราอยู่ห่างจากสามีนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นความท้าทายมากสำหรับเราค่ะ เพราะว่าเราจะต้องดูแลลูกอยู่ที่เมืองไทยคนเดียว แม้จะมีครอบครัวคอยช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าการไม่มีสามีอยู่ด้วยมันก็ทำให้รู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็ยากขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคน โดยเฉพาะเวลาลูกไม่สบาย หรือเวลาที่มีปัญหาที่ต้องการที่ปรึกษาใกล้ชิดนะคะ เวลาที่อังกฤษกับไทยก็ต่างกันเนาะ หก ชั่วโมงเลยนะคะ ตอนนั้น แต่เราก็ต้องอดทนค่ะ เพราะว่านี่เป็นทางเดียวที่ทำให้เราสามารถกลับมาอยู่ด้วยกันในอังกฤษได้